วิธีการใช้งานเครื่องรุ่น ESTR-50 1 จะมีปุ่ม 3 ระดับ ปุ่ม on off ปุ่มโหมด การเซตค่าความชื้น 1 เมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วค่าที่ขึ้นไว้ปัจจุบัน จะโชว์ที่หน้าจอ 2 กด power on 3 ในเมื่อเราเซตค่าที่เราต้องการกดขึ้นหน่วยจะเป็นทีละ1หน่วย เราเซตค่าของเราที่ต้องการสำหรับลูกค้าที่ใช้งาน แต่ทางโรงงานจะเซตค่าไว้ที่ 40 มาตรฐานของโรงงาน จนไฟหยุดกระพริบค่าที่โชว์ในปัจจุบัน วิธีทำความสะอาดฟิลเตอร์ 1 กด power off เครื่องจะมีฟิลเตอร์อยู่ 2 ระดับ ก็คือตัวนี้แผ่นเครื่องฟอกอากาศนำไปล้างหรือเป่าฝุ่นหรือดูดฝุ่นทำความสะอาดแล้วทำให้แห้งกลับนำมาใช้ที่เดิม ใส่ที่เดิม คือตามแนวล็อกของตัวเครื่อง ชั้นล่างจะเป็นลักษณะเหมือนกัน เป็นแผ่นเครื่องฟอกในตัว นำไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมใส่ แล้วกลับมาเปิดเครื่องอีกครั้ง ถ้าเครื่องขึ้นเตือนว่าแทงฟู เครื่องจะอะลามด้วยสีเหลือง เรานำถังที่ว่าเครื่องฟ้องว่าน้ำเต็ม เราเปิดฝาเครื่องออกมา เพื่อนำถังเราใช้มือดึงถังนี้ออกมา แล้วนำไปเททิ้ง เทน้ำทิ้งเสร็จนำกลับมาที่เดิมเครื่องนี้จะมีลูกลอยเพื่อวัดระดับน้ำว่าน้ำฟ้องว่าน้ำเต็มนำกลับไปใส่ที่เดิม ใช้มือสองข้างดันเข้าให้สุดนำการปิด เครื่องจะหยุดการโชว์ว่าน้ำเต็มหรือแทงโฟ เครื่องจะหน่วงในการทำงานในภายใน 3 นาทีขอบคุณครับ